สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับผมมีโปรโมชั่นดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับกับรถที่ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดรถสกูตเตอร์สายพันธุ์อิตาลีครับกับ Aprilia SR GT สองร้อย All Model ครับต้องบอกว่าเป็นโปรโมชั่นที่ทิ้งท้ายเอาไว้สำหรับท้ายปีเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าโปรนี้เป็นโปรที่แจ๋วมากๆและใครที่ชอบในเรื่องของรถสกูตเตอร์ในการเดินทางสายเดินทางหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้นั้นต้องบอกเลยครับว่าโปรนี้โดนอย่างแน่นอนสำหรับ Aprilia SR GT สองร้อย นะครับทุก All Model เลยซึ่งณวันนี้ครับผมนำมาให้เพื่อนๆได้เห็นกันทั้งหมดด้วยกันสามรุ่นนะครับตั้งแต่รุ่นที่เป็นรุ่นของ Standard รุ่นที่เป็นตัว Sport แล้วก็ตัว Replica รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันได้เลยครับสำหรับ Aprilia SR GT สองร้อย นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่มาจากสัญชาติอิตาลีจริงๆนะครับซึ่งมีเอกลักษณ์ของ Aprilia ครบถ้วนหมดเลยนะครับสำหรับแบรนด์นี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีครับกับคำว่าเทพเจ้าสามตานะครับมีไฟหน้าสามดวงนะครับรวมถึงมีความโดดเด่นครับในเรื่องของตัวที่เป็นสติกเกอร์ตัว A นะครับเพราะว่าตัว A นั่นหมายความว่าเป็นตัวของสัญลักษณ์คำว่า Aprilia นั่นเองนะครับรองรับในรูปแบบของการขับขี่ครับทั้งหมดด้วยกันสามแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ Street Use หรือว่า Touring หรือว่าจะเป็นรูปแบบของ Dirt ก็ได้นะครับโดยในเรื่องของความสูงครับจะมีในเรื่องของพื้นของเครื่องยนต์ที่สูงกว่ารถทั่วไปรวมถึงในเรื่องของระยะยุบครับโช้คอัพนั้นจะมีระยะยุบที่มากกว่าปกติโดยโช้คอัพหน้านั้นจะมีขนาดแกนอยู่ที่ สามจุดสาม มิลนะครับแล้วก็มีระยะยุบที่ถือว่าเยอะมากครับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลเป็นโช้คอัพแบรนด์จากโชว่านะครับรวมถึงโช้คอัพหลังนั้นเป็นโช้คอัพคู่ครับซึ่งสามารถที่จะปรับระดับการรองรับน้ำหนักได้ถึงห้าระดับนะครับก็คือเป็นระดับของการปรับตั้งโดยการใช้ preload นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์ของโชว่าเช่นกันครับรวมถึงท่านั่งครับออกแบบมาให้มีตำแหน่งที่จะมีในเรื่องของวิสัยทัศน์มองกันได้ชัดเจนนะครับแล้วก็กระชับครับกับผู้ขับขี่ในทุกรูปแบบในเรื่องของการลุยครับตัวของยางนั้นให้ยางมาในรูปแบบของยางออฟโรดคือสามารถที่จะขี่ปกติถนนดำหรือว่าจะขี่ในเรื่องของถนนที่เป็นลูกรังก็ได้นะครับตัวของแฮนด์ครับออกแบบมาให้พอดีกับสรีระของคนไทยนะครับในรูปแบบของ Naked ครับทำให้รู้สึกขี่สบายแล้วก็ให้ความคล่องตัวครับสำหรับตัวของ Aprilia SR GT สองร้อย นั้นนะครับก็มีให้เราเลือกได้ซื้อกันทั้งหมดในกันสามรุ่นอย่างที่บอกไปว่าตัวเริ่มต้นก็คือตัว Standard นั้นจะมีความโดดเด่นแบบเรียบๆนะครับ เริ่มต้นจากในเรื่องของรูปทรงครับ หน้าตานั้นเหมือนกันหมดแหละครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันในเรื่องของดีไซน์สี ซึ่งตัวของ Standard นั้นจะออกรูปแบบมาเป็นสีเรียบๆนะครับ รวมถึงตัวของเบาะนั่งในรุ่นของ Standard นั้นจะเป็นสีดำล้วนครับ ตัดกับตัวด้ายสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวของสรีระครับ ตัว Aprilia SR GT สองร้อย นั้นออกแบบมาให้ขี่ได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของที่พักเท้าผู้โดยสารนั้นก็จะเป็นทรงสปอร์ตครับ เมื่อพับเก็บแล้วก็จะเรียบเข้ากับการออกแบบของตัวรถนะครับ รวมถึงหลักการ Aerodynamic ครับ จะมีแผ่นบังลมด้านหน้าที่ออกแบบเอาไว้นะครับ ให้มีแรงบันดาลใจในรูปแบบของรถที่เป็น Endurance ครับ มี fairing ด้านข้างแบบ สอง ชั้น พร้อมกับมีตัวบังลมที่ออกแบบมาให้ป้องกันในเรื่องของการขับขี่ ให้มีในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ได้อย่างโดดเด่นครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมือง หรือว่าการขับขี่เดินทางไกลก็ตามนะครับ ตัวของชุดไฟก็เหมือนกันครับ Aprilia SR GT สองร้อย นั้นให้มาเป็นไฟ แอล อี ดี เต็มรูปแบบครับ โดยจะมีไฟ Daylight และก็ไฟหน้าทั้งไฟต่ำไฟสูงแบบ แอล อี ดี ให้ในเรื่องของทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ตัวของไฟเลี้ยวหน้าครับแยกออกมาเป็นส่วนของไฟ แอล อี ดี สว่างชัดเจน ส่วนในเรื่องของตัวไฟเลี้ยวหลังก็จะอยู่ในชุดโคมไฟท้ายครับ และที่สำคัญครับก็จะมีตัวของไฟส่องป้ายทะเบียนแบบ แอล อี ดี ติดตั้งที่ตำแหน่งของบังโคลนหลังด้วยนะครับ ตัวของการออกแบบครับ ด้านลวดลายนั้นจะมีลายเคฟล่ารอบคันนะครับ ตั้งแต่บังโคลนหน้าบริเวณบังลมหน้าขอบทั้งสองข้างใกล้กับตัวจอแสดงผล ขอบช่องพอร์ต ยู เอส บี ครับ คอนโซลกลาง แผง fairing ข้างด้านใน แผ่นกันร้อนท่อไอเสียไปจนถึงบังโคลนหลังด้วยนะครับ ตัวเบาะสามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับ เป็นการเปิดโดยใช้ระบบไฟฟ้าครับ พร้อมกับตัวช่องเก็บสัมภาระใต้เบาะขนาดความจุอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ลิตรครับ ซึ่งสามารถที่จะใส่หมวกนิรภัยแบบเต็มใบได้ หนึ่ง ใบเต็มๆเลยนะครับ ตัวของถังน้ำมันเชื้อเพลิงครับ Aprilia SR GT สองร้อย มีขนาดความจุ เก้า ลิตรนะครับ ออกแบบมาให้อยู่ในตำแหน่งกลางรถด้านล่างครับ โดยการกดกุญแจลงไปครับ ที่บริเวณของสวิตช์ on หรือ off เท่านั้นเองครับ ตัวของเอ่อฝาถังน้ำมันก็จะทำการเปิดออกมาครับ ตัวกุญแจของ Aprilia SR GT สองร้อย นั้นเป็นกุญแจระบบ Immobilizer ครับ ป้องกันการสตาร์ทเครื่องนะครับ โดยใช้กุญแจผี รหัสชิปในกุญแจนั้นก็แน่นอนครับว่าจะต้องตรงกับตัวของ อี ซี ยู สำหรับเครื่องยนต์นั้น Aprilia SR GT สองร้อย ใช้ตัวเครื่องยนต์ที่เป็นตัวเครื่องใหม่ล่าสุดครับ ก็คือเครื่องรหัส i เอ ส สองร้อย ก็จัดได้ว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีขนาด ซี ซี นั้นถือว่าโอเคมากนะครับ เครื่องแรงครับ แล้วก็ตัวของกระบอกสูบนั้นก็เป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ ตัวของระบบเครื่องยนต์นั้นก็จะมีในเรื่องของตัวระบบ Start Stop เพื่อที่จะให้ประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ ในเวลาที่เราทำการจอดรถไม่ได้ขยับเขยื้อนรถแต่อย่างใดครับ มาดูในเรื่องของระบบเบรกกันบ้างนะครับ Aprilia SR GT สองร้อย ทุกรุ่นนะครับ มีดิสเบรกหน้าขนาดใหญ่ครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็มีดิสเบรกหลังด้วยนะครับ โดยดิสเบรกหน้านั้นมีขนาดจานอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ มิลครับ มาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส ส่วนเบรกหลังครับ เป็นดิสเบรกที่มีขนาดจานอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรครับ จอแสดงผลนะครับเป็นแบบ แอล ซี ดี ครับ โดยมีพื้นหลังนั้นเป็นสีดำเข้ม มาพร้อมกับตัวอักษรสีขาวให้ความชัดเจนครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของมาตรวัดครบครันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของเรือนไมล์ความเร็วนะครับ ตัววัดรอบ ระดับน้ำมัน ตัวทริป ตัวของอุณหภูมิ เวลานะครับ แล้วก็ระดับความร้อน รวมถึงตัวของการแสดง status ของขาตั้ง แล้วก็การดับเครื่อง ซึ่งตรงนี้ถือว่าครบครันมากๆครับ กับตัวของหน้าจอของ Aprilia เอส อาร์ จี ที สองร้อย ครับ สำหรับความแตกต่างที่เราเห็นได้ชัดนะครับว่าตัวของ Aprilia เอส อาร์ จี ที สองร้อย Standard กับ Sport หลักๆก็คือในเรื่องของสีครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวกราฟิกดีไซน์ต่างๆ ซึ่งตัวของ Sport นั้นจะให้ความรู้สึกแล้วก็ให้ในเรื่องของธีมนั้นเป็นสไตล์ของสปอร์ตมากกว่านะครับ รวมถึงในเรื่องของสีล้อแม็กครับก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็อยู่ที่ความชอบครับ เพราะว่าบางคนนั้นก็อาจชอบในรูปแบบของรถที่เป็นแนว standard สีเรียบๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบในเรื่องของสีสันดูแล้วมีความสปอร์ต แน่นอนครับว่าตัวของ Aprilia เอส อาร์ จี ที Sport นั้นตอบโจทย์อย่างแน่นอน มาดูกันอีกหนึ่งรุ่นครับ ก็คือ Aprilia เอส อาร์ จี ที สองร้อย Replica นี่คือ ดี เอ็น เอ ครับจากรถแข่งที่ Aprilia นั้นภูมิใจสร้างสรรค์อย่างมากนะครับ โดยตัวของ Aprilia เอส อาร์ จี ที สองร้อย Replica นั้นมีความโดดเด่นครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโลโก้ Aprilia นะครับ มีสีดำด้านครับ แล้วก็ให้ยางเป็นยางสปอร์ตมาจากโรงงานเพื่อที่จะใช้ในการเดินทางในรูปแบบของถนน street use เป็นหลักนะครับ ตัวของขอบล้อจะเป็นล้อสีแดงครับ ล้อหลังจะเป็นสีดำ ลวดลายกราฟิกครับ ก็จะเป็นลวดลายที่มาจากสายการแข่งขัน MotoGP เวอร์ชันนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับลวดลายของ Aprilia เอส อาร์ จี ที ที่อยู่ในสนามแข่งครับ สำหรับราคานะครับ ตัว เอส อาร์ จี ที สองร้อย Standard หรือว่าตัวเริ่มต้นนั้นอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ณ ขณะนี้มีทั้งหมดด้วยกัน สาม สีนะครับ ก็คือตัวสี Street Grey ตามต่อด้วยสี Infinity Blue ครับ หรือว่าสีน้ำเงิน และก็อีกสีหนึ่งก็คือตัว Aprilia Black ครับ ส่วน Aprilia เอส อาร์ จี ที สองร้อย Sport นั้นราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับ โดยณขณะนี้มีสีทั้งหมดให้เราเลือกกัน สาม สีครับ ก็คือสี Street Gold สี Red Raceway แล้วก็สี Iridium Grey นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน แต่ว่าวันนี้ในแบบเราก็คือสี Street Gold นั่นเองครับ
และสำหรับ Aprilia เอส อาร์ จี ที สองร้อย Replica ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสน สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท มีสีเดียวก็คือสี จี พี Replica ครับ
และที่สำคัญนะครับสำหรับโปรโมชั่นที่บอกไปครับจัดหนักจริงๆครับสำหรับค่าย Aprilia เริ่มต้นเลยครับก็คือจะมี Gift Voucher มูลค่าถึง สองหมื่น บาทนะครับจัดให้ไปหนักๆครับแล้วก็มี Aprilia Welcome Kit มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ และที่สำคัญกว่านั้นนะครับก็คือจะมีสินค้าที่เป็นตัว Limited Edition จริงๆครับนำเข้ามาจากประเทศอิตาลีโดยตรงเลยนะครับกับ Aprilia Aluminium Top Box ขนาด สามสิบสอง ลิตรนะครับมาพร้อมกับตัว rack ยึดด้วย มูลค่าครับโอ้โหหนักมากครับ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบ บาทเลยนะครับเพราะว่ามันคือตัวของกระเป๋าที่เป็น Limited Edition จากค่าย Aprilia ครับที่สำคัญครับ Limited กว่านั้นก็คือว่ามีจำนวนจำกัดครับเพียงแค่ ห้าสิบ คันแรกเท่านั้นเองครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนอกจากในเรื่องของของแถมแล้วนะครับโปรหนักๆครับก็คือ ดาวเริ่มต้นศูนย์บาทครับก็คือไม่ต้องออกตังค์สักบาทหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ เจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นโดยการผ่อนครับเบาๆครับเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาทต่อเดือนนานสูงสุดถึง หกสิบ เดือนนะครับ และที่สำคัญครับมั่นใจได้ในเรื่องของการันตีครับเรารับประกันกันไปครับสามปีหรือว่า สามหมื่น กิโลนะครับซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นโปรโมชั่นที่เด็ดจริงๆครับสำหรับคนที่ชอบ Aprilia เอส อาร์ จี ที สองร้อย โดนใจอย่างแน่นอนครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องของโปรโมชั่นดีๆที่ Aprilia เอส อาร์ จี ที สองร้อย ทุกรุ่นนั้นจัดให้กับทุกๆท่านที่สนใจนะครับบอกเลยครับว่าโปรนี้โดนแน่นอนรวมถึงผ่อนกันแบบสบายๆเลยนะครับและของแถมนี่มากมายจริงๆอย่าลืมนะครับว่าโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะครับมีให้ถึงแค่สิ้นปีหรือว่าสินค้าจะหมดอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าเราให้ของแถมเฉพาะคนที่อยากจะได้จริงๆนะครับใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือว่าดูรถจริงๆกันได้นะครับที่ศูนย์ Aprilia ใกล้บ้านท่านทุกสาขาครับบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มจริงๆนะครับและนี่ก็คือ Aprilia เอส อาร์ จี ที สองร้อย All Model สำหรับโปรโมชั่นสิ้นปีนี้ครับเอาละครับโอกาสหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรติดตามชมนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ